เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังก้องไปทั่วลานดิน หน้าตลาดเย็นไอ้เล็กชายหนุ่มผอมแห้งใน เสื้อกล้ามเก่าๆกับกางเกงขาสั้นขาดวิ่นกำลังนอนหงายอยู่ใต้เงารองเท้าหนังมันแวว ของลูกชายเจ้าของร้านทองในอำเภอไอ้แชมป์คนที่ใครๆก็เรียกว่าอันธพาลในคราบเศรษฐีจะลุกไหมไอ้ขี้เมาหรืออยากให้ครูเตะอีกสักทีแชมป์ตะโกนเสียงดังขนาดเท้าหนักๆเหยียบ ลงบนอกเล็กอย่างไม่ไว้หน้าชาวบ้านบางส่วน เดินผ่านบางส่วนยืนมองแต่ไม่มีใครกล้า เข้าไปช่วยพวกเขารู้ดีว่าพ่อของแชมป์เป็นคนมีเงินและอิทธิพลถึงขั้นที่นายตำรวจยัง ต้องก้มหัวให้ส่วนให้เล็กก็แค่คนร้ายบ้าน ขี้เมาประจำซอย ไม่มีงานไม่มีครอบครัวไม่ มีแม้แต่ศักดิ์ศรีเล็กนอนแน่นิ่งปากเขามี เลือดไหลซิบดวงตาข้างหนึ่งเริ่มปูดช้ำแต่ไม่มีคำด่าไม่มีการโต้กลับเขาแค่ หัวเราะแห้งๆเบาๆในลำคออย่างน่าสมเพชตัว เองแชมป์หัวเราะแล้ว ถ่มน้ำลายใส่อย่าลืมนะ มึงคนอย่างมึงมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะคน อย่างกูยังไม่เบื่อจะเล่น จากนั้นเสียงเครื่องยนต์บิ๊กไบค์ก็ดังลั่นก่อนจะแล่นหายไปพร้อมเสียงเฮฮาของพวกพ้องเลียนแบบการเดินขากะเผลกของเล็ก อย่างเหยียดหยามในคืนนั้นเล็กไม่กลับไปนอน ใต้สะพานเหมือนทุกทีเขาเดินโซเซไปเรื่อยๆ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลอดใบไม้หนาทึบของป่าริมอำเภอเดินไปจนไม่มีแรงจะเดินต่อหย่อนกายลงใต้ต้นโพใหญ่แห่งหนึ่งแล้ว ก็หลับไปอย่างหมดแรงแต่เมื่อเล็กตื่นขึ้น ในเช้าวันใหม่กลับพบว่ามีชายชรารูปร่างผอมสูงห่มจีวรเก่าๆยืนอยู่เบื้องหน้าเจ้า มาเสียที่นี่ทำไมพระเฒ่าถามด้วยเสียงนิ่ง สงบเล็กไม่ตอบในทันทีเขาแค่ก้มแน่นิ่ง ก่อนพูดว่าผมไม่มีที่ไปแล้วครับหลวงพ่อ ไม่มีใครเหลียวแลไม่มีแม้แต่กำปั้นจะสู้ ใครพระเฒ่าหัวเราะเบาๆแล้วเดินเข้าไปใต้ สารวัตรกลางใกล้ๆที่แทบไม่มีใครรู้ว่ามี อยู่ในป่าแห่งนี้ถ้าไม่มีใครสอนให้สู้ อย่างคนเจ้าจะสู้แบบหมาก็ไม่ได้หรอกนั่น คือจุดเริ่มต้นเล็ก เริ่มอาศัยอยู่กับพระเฒ่าในวัดร้างกลางป่าพระเฒ่าผู้นั้นชื่อหลวงปู่กันเคยเป็นนักมวยชื่อดังในยุค สงครามเวียดนามก่อนจะบวชและเร้นกายในป่า เพื่อฝึกจิตและปล่อยวางแต่สำหรับเล็กพระเฒ่าไม่ได้สอนแค่เรื่องธรรมะ ท่านสอนหมัดของคนที่ต้องป้องกันสิ่งที่ รักหมัดที่ไม่ได้มีไว้ทำร้ายใครอย่างร้าย สติทุกเช้าเล็กจะลุกขึ้นตอนห้านาฬิกาฝึก สมาธิอยู่ใต้ต้นโพจนแสงแรกสาดเข้ามา จากนั้นก็จะวิ่งขึ้นเขายกไม้ท่อนเป็นน้ำหนักฝึกหมัดตามทุ่งท่าที่หลวงปู่กันเคย ใช้เมื่อสมัยยังสวมกางเกงมวยผืนแดงมือที่ เคยถือขวดเหล้าเริ่มจับกำหมัดได้มั่นคง ดวงตาที่เคยพร่ามัวเพราะเมาเหล้ากลับมามี แววแน่วแน่หนึ่งปีผ่านไปวันหนึ่งเมื่อเล็ก รู้สึกว่าร่างกายแข็งแกร่งพอเขาคุกเข่า ต่อหน้าหลวงปู่กันแล้ว พูดว่าผมขอลงจากเขา ไม่ใช่เพื่อล้างแค้นแต่เพื่อให้คนจนได้มีหมัดไว้สู้กับโชคชะตาบ้างครับหลวงปู่กัน ไม่ตอบอะไรเพียงยิ้มบางๆพร้อมกับยื่นสาย รัดข้อมือผ้าฝ้ายสีซีดให้จงจำไว้หมัดของ เจ้าอย่าได้มีไว้เพื่อแก้แค้นแต่จงมีไว้ เพื่อปกป้องสิ่งที่คนอื่นกลัวเกินกว่าจะยืนหยัดเล็กก้มกราบแล้วเดินจากวัดลงมา พร้อมใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและในวัน ที่เขากลับเข้าสู่อำเภอทุกสายตาต่างเบิกกว้างเมื่อเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา ในตลาดเย็น คนที่เคยเป็นขี้เมาที่นอนข้างถังขยะแต่ บัดนี้กลายเป็นชายรูปร่างกำยำดวงตาสงบ นิ่งเหมือนสายน้ำและแล้วโชคชะตาก็หมุน กลับเพราะแชมป์อันธพาลลูกเศรษฐีได้กลับมา ที่อำเภออีกครั้งเสียงท่อไอเสียของรถยนต์ รูดังก้องไปทั่วตลาดเช้าพร้อมกับเสียง เพลงดังสนั่นจนแม่ค้าแถวนั้นต้องยกมือปิด หูรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวสะอาดจอดเทียบหน้าร้านชำก่อนที่ประตูจะเปิดออกพร้อมรองเท้าหนัง ยี่ห้อแพงกระแทกพื้นแชมป์ลงจากรถพร้อมรอย ยิ้มเยาะไงพวกขี้จนยังไม่เจ๊งกันอีกเหรอผู้คนต่างพากันหลบสายตาไม่มีใครอยากเข้า ไปยุ่งบางคนจำได้ว่าเมื่อปีก่อนแชมป์ผ่าน พวกมาปิดตลาดทั้งวันเพราะแม่ค้าคนหนึ่ง ปฏิเสธไม่ให้ถอนเกินแชมป์มันหายไปปีเต็ม เพราะไปเรียนต่อเมืองนอกและไอเมื่อมีใคร คิดว่ามันจะกลับมาทำเรื่องเดิมซ้ำอีกข้าว แกงอยู่ในวัดขอกินฟรีจานหนึ่งเดียวโปรโมทให้เสียงแชมป์ตะโกนเหมือนตลาดเป็นของมัน แม่ค้าคนหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบจานแต่เสียง หนึ่งก็ดังขึ้นก่อนไม่มีแจกแล้ว พี่ที่นี่ ต้องจ่ายเหมือนกันทุกคนทุกสายตาหันไปทาง ต้นเสียง ชายหนุ่มเสื้อยืดสีเทาเก่าๆกับกางเกง วอร์มขาดตรงเข่าแต่ร่างกายกายบึกบึนสายตา คมกริบและท่าทางสงบนิ่งจนน่าเกรงถามใครว่า มึงแชมป์ถามพร้อมขำในลำคอแต่พอมองใกล้ๆดวงตาของมันก็เบิกกว้างไอ้เล็กเล็กไม่ตอบเขาแค่ยิ้มบางๆแล้วก้าวเข้าไปขวางหน้า ร้านข้าวแกงด้วยท่าทีเรียบเฉยอย่าทำให้ ตลาดนี้กลัวอีกเลยพี่ผมขอแชมป์หัวเราะลั่นหึกมึงจะมาขวางกูเหรอจากหมาขี้เมาจะมาเป็นฮีโร่เหรอผมไม่ได้จะเป็นฮีโร่เล็ก พูดเบาๆแต่ผมไม่ยอมให้พี่เหยียบหัวใครอีก แล้วแชมป์สบทอทอแล้วผลักเล็กเต็มแรงแต่ เล็กไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ลมจะพัดอย่างไรก็ไม่ยอมล้มมึงอยาก เจ็บอีกใช่ไหมแชมป์ง้างหมัดก่อนจะซัดตรง เข้าหน้าเล็กสุดแรงแต่ในพริบตานั้นเอง เล็กขยับเพียงครึ่งก้าวหลบหมัดนั้นอย่าง ง่ายดายแล้วต่อยหมัดสวนกลับไปที่สีข้าง ของแชมป์แบบแม่นยำแค่หมัดเดียวเสียง เหมือนไม้กระทบหินดังผัวแล้วร่างของแชมป์ก็ทรุดลงทันทีทั้งตลาดเงียบกริบเสียงนก กระจิบที่ร้องอยู่บนเสาไฟฟ้าดังชัดกว่า ทุกวันผู้คนค่อยๆมองหน้ากันแล้วเริ่มมี เสียงกระซิบหมัดเดียวหมอบอ้ายเล็กเหรอมันฝึกอะไรมาวะนั่นเล็กหันมา มองชาวบ้านดวงตาเขานิ่งสงบก่อนจะพูดขึ้น กลางวงล้อมว่าผมไม่ได้กลับมาเพื่อสู้ใคร แต่ผมอยากให้คนที่ไม่มีอะไรได้มีหมัดไว้ ป้องกันตัวบ้าง จากวันนั้นชื่อของไอ้เล็กกลายเป็นเรื่อง เล่าของตลาดทุกเย็นเขาจะไปฝึกมวยที่ลาน เก่าๆข้างวัดในตัวเมืองมีเด็กๆวัยรุ่นคน หาเช้ากินค่ำและแม้แต่หญิงชราบางคนมาขอดู ขอฝึกด้วยไม่มีค่าเรียนไม่มีค่ายไม่มีแม้ แต่ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการมีแต่เพียง เพียงคำว่ามาแล้วเอาหมัดไปใช้ในทางที่ควร เขาสอนท่าเบื้องต้นท่าป้องกันตัวการตั้ง หลักการล้มอย่างไม่เจ็บแต่ที่สำคัญที่สุด เขาสอนให้รู้จักใจหลายคนที่เคยถูกอันธพาลรังแกเริ่มเปลี่ยนท่าทีคนที่เคยกลัวเริ่ม ยืดหลังให้ตรงขึ้นคนที่เคยเก็บความเจ็บใจ ไว้ในอกเริ่มระบายออกด้วยเสียงหมัดกระทบ กระสอบทรายและวันหนึ่งเมื่อกลุ่มของแชมป์หายเจ็บแล้วกลับมาพร้อมท้าทายว่าถ้าจะสอน หมัดก็เอามาวัดกันจริงๆเลยดีไหมเล็กก็ เพียงยิ้มแล้วตอบว่าหมัดของผมไม่ได้มีไว้ ชนะแต่มีไว้ให้พวกคุณรู้ว่าคนจนก็มีหมัด เหมือนกันค่ำวันนั้นลานฝึกเล็กๆข้างวัด ที่เคยเงียบสงบเต็มไปด้วยเสียงฮือฮาของ ผู้คนชาวบ้านทยอยกันเข้ามายืนล้อมวงดูชาย หนุ่มรูปร่างกำยำในเสื้อยืดซีๆคนหนึ่ง ที่กำลังช่วยเด็กน้อยยกแขนตั้งการ์ดหน้า กระสอบทรายผืนเก่ายืนให้มั่นอย่ากลัวเสียง หมัดมันดังก็จริง แต่ไม่ได้ทำร้ายเราถ้าใจเราไม่สั่นเสียง ของเล็กยังคงนิ่งเหมือนน้ำในบ่อวัดเด็กคน นั้นกัดฟันแน่นแล้วชกกระสอบอีกครั้งเสียง ปึกดังเบาๆแต่แน่นหนักเสียงปรบมือจากรอบ ข้างดังขึ้นเบาๆไม่ใช่เพราะแรงหมัดของ เด็กน้อยคนนั้นแต่เป็นเพราะใจที่เขาส่ง ผ่านปลายหมัดมาเล็กหันไปพยักหน้าให้หญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆเธอคือป้าจันแม่ค้าขายผักที่เคยโดนพวกแชมป์หรือแผง เพราะเธอปฏิเสธไม่ให้ทอนแบงค์พันทุเล็ก ช่วยเธอขึ้นจากน้ำตาด้วยการสอนให้เธอลุก ได้ด้วยตัวเองแต่ยังไม่ทันที่ความสงบจะอยู่นานเสียงรถจักรยานยนต์หลายคันก็ดัง ขึ้นดาวกับมดแดงยกรามาฝุ่นจากล้อหมุน พุ่งขึ้นคลุ้งกลางลานคนกลุ่มหนึ่งลงจากรถ ในชุดเสื้อหนังกางเกงยีนแว่นดำคนหน้าสุด คือแชร์แชมป์แต่ไม่ใช่แชมป์คนเดิมที่เคยใส่ เสื้อเชิ้ตแบรนด์แพงหรือยิ้มเยาะด้วยความ มั่นใจทว่าวันนี้ในดวงตาเขามีแววกัด เกรี้ยวเหมือนคนที่ถูกพรากศักดิ์ศรีไปมึง คิดว่ามึงเป็นใครวะไอ้เล็กแชมป์ตะโกน เสียงเต็มไปด้วยอารมณ์แค่มึงต่อยครูหมอก ครั้งเดียวแล้วคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่หรือ นายเล็กไม่ตอบเขาแค่ยืนมองนิ่งๆมือยัง ประคองข้อมือเด็กน้อยอยู่แชมป์เดินเข้ามา ชิดใกล้พอให้กลิ่นอัดแน่นของความโกรธแทบพ่นออกมาจากลมหายใจมึงกล้าพอจะขึ้นเวทีไหมมึงกับครูคนเดียวต่อคนเดียวถ้ามึงชนะ กูจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแต่ถ้ามึงแพ้มึง ต้องเลิกทำตัวเป็นอาจารย์หมัดโง่ๆนี้แล้ว หายหัวไปจากอำเภอนี้ซะเสียงฮือฮาดังขึ้น รอบลานฝึกผู้คนเริ่มกระซิกกระซาบบางคน หวั่นใจบางคนเชื่อมั่นเล็กนิ่งเงียบไป ครู่หนึ่งก่อนจะก้มมองเด็กน้อยข้างตัว แล้วพูดเสียงเรียบก็ได้แต่มีข้อแม้แชมป์ขมวดคิ้วกูไม่สู้กับมึงเพราะอยากชนะแต่ เพื่อให้เด็กพวกนี้รู้ว่าหมัดจริงๆต้อง ใช้ยังไงเล็กหันไปทางชาวบ้านแล้วพูดเสียง ดังพอให้ได้ยินทั้งลานด้วยว่าผลจะเป็นยัง ไง ผมจะยังสอนมวยให้คนจนต่อไปเพราะหมัดนี้ ไม่ใช่ของผมคนเดียวบรรยากาศเงียบสงัดก่อน จะมีเสียงหญิงชราคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าเอง ไปเถอะเล็ก เราเชื่อใจหมัดของเองเล็ก ยิ้มบางๆแล้ว เดินออกมาจากวงมายืนตรงกลางลานแชมป์ถอด แว่นปล่อยเสื้อหนังไว้กับลูกน้องแล้วเดิน เข้ามาอย่างกระหายชัยชนะ ผู้คนยืนล้อมเป็น วงมีเพียงผืนผ้าใบเก่าๆที่ปูเป็นพื้นให้ พวกเขาไม่ใช่เวทีชกไม่ใช่ไฟส่องไม่มี กล้องถ่ายทอดมีแค่หมัดและใจเสียงลมหายใจ เงียบงันเมื่อสองร่างยืนประจันหน้ากัน กลางลานฝึกเสียงนกร้องกลิ่นดินความร้อน จากแดดยามบ่ายและจิตใจของชาวบ้านรอบข้าง ทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่งรอเพียงหมัดแรก เล็กยืนอย่างนิ่งสงบดวงตาเขาจับต้องที่แชมป์แต่ไม่ได้มองด้วยความเกลียดชังหาก เต็มไปด้วยความเข้าใจราวกับอาจจิตใจอีก ฝ่ายได้ทะลุแชมป์สุดลมหายใจแรงฟันบดกัน แน่นกล้ามเนื้อเกร็งเครียดทุกส่วนมือสอง ข้างกำแน่นเป็นหมัดแล้วกระโจนเข้าสายเล็ก ทันทีหมัดซ้ายหมัดขวาเขาตามทุกท่าเต็มไป ด้วยความเร็วและแรงจากความแค้นสะสมแต่ เล็กหลบได้ทุกหมัดด้วยจังหวะนิ่มนวล เหมือนสายลมพัดผ่านไม้ไผ่ไม่สวนไม่ตอบโต้เขาเพียงขยับเพียงพอเพื่อไม่ให้โดนและไม่ ให้ต้องทำร้ายหลบทำไมวะแชมป์คำรามกลัว เรอ มึงไม่ใช่ฮีโร่ของพวกมันเหรอแต่เล็กยังคง นิ่งและนั่นยิ่งทำให้แชมป์หัวเสียเขา เงื้อหมัดสุดแรงกระโจนเข้าใส่อีกครั้ง ทว่าก่อนที่หมัดนั้นจะพุ่งถึงหน้าของเล็ก เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวแชมป์หมัดของคน ไม่ใช่มีไว้แก้แค้นแต่มีไว้ปกป้องสิ่งที่ คนอื่นกลัวเกินกว่าจะยืนหยัดมันคือเสียง ที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อปีก่อนมันคือเสียง ของไอ้เล็กที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นขี้เมาอีก ต่อไปแล้วในเสี้ยววินาทีนั้นเองหมัดของ แชมป์ถูกจับไว้กลางอากาศโดยเล็กๆไม่ได้ฉก กลับเขาแค่ดึงมือของแชมป์ลงแล้ว พูดเบาๆพอ แล้วพี่มันไม่ใช่ศึกระหว่างผมกับพี่อีก ต่อไปมันคือศึกในใจของพี่ต่างหากแชมป์ชะงักดวงตาสั่นไหวร่างที่เคยแน่นเต็มไป ด้วยแรงโทรเสมือนถูกปลดปล่อยบางสิ่งจาก ภายในเงียบทั้งลานเงียบอีกครั้งก่อนที่ แชมป์จะทรุดตัวลงช้าๆไม่ใช่เพราะเจ็บจากหมัดแต่เหมือนหมดแรงจากการฝืนบางอย่างมา ทั้งชีวิตเขานั่งกลุ่มหน้ากลางลานลูกพี่ คนเดิมของเด็กอันธพาลทั้งอำเภอร้องไห้แบบ ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนพ่อกูไม่เคยมอง กูเลยถึงกูจะเรียนเมืองนอกก็ตามเขาสนแต่ ร้านทองสนแต่ชื่อเสียงกูแค่ อยากมีค่าบ้างเล็กนั่งลงข้างข้าไม่พูดอะไร เพียงวางมือลงบนไหล่แชมป์เบาๆแล้วมองออกไปยังเด็กๆที่มุงดูอยู่ห่างๆเสียงของป้าจันดังขึ้นถ้าหมัดแกทำให้เด็กคนหนึ่งเปลี่ยนได้แบบนี้สอนต่อไปเธอเล็กต่อให้ต้องมีศัตรูอีกหนึ่งร้อยคนก็ให้เขารู้ว่าคนจนก็ยืนหยัดได้แล้วเสียงปรบมือก็ดังขึ้นจากเด็กชายคนหนึ่งที่เคยกลัวเงาแชมป์ในอดีตจากนั้นก็อีกคนและอีกคนจนทั้งลานดังก้องด้วยเสียงแห่งกำลังใจคืนนั้นไฟฉายดวงเล็กหาฮันลานฝึกยังเปิดอยู่ยาวนานเล็กยังสอน เด็กๆให้ยืนให้มั่นให้กาดให้ดีไม่ใช่แค่ให้หมัดหนักแต่เพื่อให้หัวใจหนักแน่นพอจะรับมือโลกที่ไม่ยุติธรรมแต่แชมป์ไม่ได้กลับไปพร้อมพวกอันธพาลแต่กลับมายืนดู อย่างเงียบๆริมานพร้อมรอยยิ้มจางๆในดวงตาที่เริ่มอ่อนโยนลงหลายเดือนผ่านไป ลานฝึกข้างวัดที่เคยเงียบเหงากลายเป็น ศูนย์รวมของผู้คนจากทุกสารอาทิตย์เด็กตัวเล็กๆในเสื้อผ้าขาดูมาจากชุมชนแออัดหญิงชราหลังค่อมถือไม้เท้าเดินมารอดูเด็กวัยรุ่นที่เคยโดนรังแกในโรงเรียนหรือแม้แต่ชายฉกรรจ์ที่เพิ่งออกจากคุกต่างพากันแวะเวียนมาเรียนรู้หมัดของเล็กไม่มีใครเรียกเขาว่าไอ้เล็กอีกต่อไปมีเพียงคำว่าครูเล็กหรือบางคนเรียกแบบติดตลกว่าอาจารย์หมัดเดียเหมาะด้วยความเคารพที่ลานฝึกไม่มีชื่อสำนักไม่มีศิษย์เอกไม่มีค่าธรรมเนียมแต่มีป้ายใต้ไม้เล็กๆเขียนด้วย ลายมือว่าหมัดไม่ใช่ของใครแต่เป็นของคนที่ลุกสู้เพื่อคนอื่นเสียงกระสอบทรายกระทบดังปึกๆทุกเย็นคั่นด้วยเสียงหัวเราะของเด็กที่ล้มแล้วลูกเสียงปรบมือจากคนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งดูด้วยหัวใจที่อบอุ่นและเสียงแนะนำ อย่างนุ่มนวลของเล็กในทุกการฝึกแชมป์เองก็กลายเป็นขาประจำเขาไม่ใช่ลูกเศรษฐีที่ยิงพยองอีกต่อไปแต่เป็นชายหนุ่มธรรมดาที่มาช่วยกวาดลานช่วยผูกเชือกกระสอบช่วยสอนเด็กเล็กๆตั้งกะวันหนึ่งขณะที่ฝึกกันตามปกติเด็กหนุ่มชื่อต้นล้มลงเพราะวิ่งชน กระสอบที่หลุดจากเชือกเขาร้องให้เสียงสะอื้นสะท้อนความเจ็บทั้งกายและใจเล็กเดินไปประคองแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายรู้ไหมว่าหมัดสำคัญน้อยกว่าอะไรครับ เด็กน้อยปากน้ำตาการลุกเล็กยิ้มหมัดสอนให้เราต่อยแต่การลุกสอนให้เราไม่ยอมแพ้เด็กน้อยยิ้มทั้งน้ำตาแล้วลุกขึ้นยืนใหม่ คราวนี้เขาวิ่งไปตั้งหมัดอีกครั้งอย่าง ไม่ลังเลแต่ความเงียบสงบก็อยู่ได้ไม่นานข่าวลือเริ่มแพร่กระจายว่าเจ้าของที่ดินแถบวัดร้างกำลังจะขายพื้นที่ให้กับบริษัทใหญ่เพื่อสร้างรีสอร์ทหรูลานฝึกของเล็ก กำลังจะกลายเป็นลานจอดรถชาวบ้านพากันวิตกถ้าไม่มีลานฝึกนี้พวกเราจะไปเรียนที่ไหนถ้าหลานฉันไม่มีที่ฝึกเขาก็ต้องกลับไป วิ่งเล่นในตรอกเปลี่ยวอีกแล้วนะศิษย์เล็ก นิ่งเงียบแต่ในใจหนัก อึ้งกว่าหมัดของใคร ทั้งหมดเขาเดินทางเข้าเมืองไปยังสำนักงาน ที่ดินเพื่อตามหาเจ้าของกรรมสิทธิ์และต้องตกตะลึงเมื่อรู้ว่าเจ้าของคือพ่อของ แชมป์และยิ่งตกใจยิ่งกว่าเมื่อพบว่าแชมป์เองก็เพิ่งรู้ความจริงพร้อมกันมันคือที่ ของพ่อฉันแชมป์ศพกรจะกำหมัดแน่นฉันเคย มีอำนาจอยู่บนเศษผืนดินนี้แต่ไม่เคยรู้ เลยว่าความหมายของมันคืออะไรเล็กพยักหน้า พี่เคยใช้พื้นที่นี้เหยียบหัวคนแต่ตอนนี้ พี่มีสิทธิ์จะใช้มันยกหัวใครขึ้นได้แชมป์เงียบไปนานก่อนพูดเบาๆว่าฉันจะขอพ่อให้ ที่นี่กับพวกเราคำพูดนั้นเหมือนคำประกาศ สงครามสำหรับแชมป์ไม่ใช่ต่อคนอื่น แต่ต่อความกลัวความเย่อหยิ่งและความ เงียบงันในครอบครัวตัวเองตลอดหลายปีค่ำวัน นั้นแชมป์ยืนอยู่หน้าประตูบ้านใหญ่ของ ครอบครัวบ้านที่เขาเคยเคยเติบโตอย่างโดด เดี่ยวภายใต้เงาอิทธิพลและคำสั่งของพ่อ เสียงเครื่องปรับอากาศดังกึ่งเงียบกึ่ง หนาวภายในตัวบ้านบรรยากาศเงียบเย็นคล้ายออฟฟิศมากกว่าบ้านพ่ออยู่มาครับเขาถามคน ใช้ด้วยเสียงหนักแน่นกว่าทุกครั้งภายใน ห้องรับแขกผู้ชายวัยหกสิบต้นต้นนั่งไขว่ห้าง อยู่กลางโซฟาหนังแท้ซุปซิก้ากลิ่นฉุนพลิก เอกสารอย่างไม่แยแสกลับมาเพราะเงินหมด หรือเขาถามโดยไม่เงยหน้ามองเปล่าขอรับครับ ผมกลับมาเพื่อขอที่ดินลานข้างวัดแชมป์ตอบ เสียงพลิกกระดาษหยุดลงพ่อเงยหน้าขึ้นดวง ตาคมกริบคล้ายเหยี่ยวที่ดินแปลงนั้นฉันจะคารีสอร์ทกำลังจะขึ้นถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นจริงๆอย่ามาเสียเวลาฉันมันมีความจำเป็นครับแชมป์มองตรงเพราะตรงนั้นคือที่ ผมได้รู้จักคำว่าคนครั้งแรกชายชราวาง ซิก้าลงแล้ว หัวเราะหยันฉันส่งแกเรียน เมืองนอกเสริมโปรไฟล์ซื้อรถให้ขับใช้ ชีวิตหรูหราที่ใครก็อิจฉาแล้วแกบอกว่าลาน ดินเก่าๆมีค่ากว่านั้นแชมป์ยืนนิ่งเสียง ในหัวเขาดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงของเล็กเสียงของเด็กที่ฝึกหมัดเสียง ของป้าจันเสียงหัวเราะของคนที่เขาเคย หยิบย่ำเขาโน้มตัวลงคุกเข่ายังไม่มีฟอร์มเหลืออยู่ผมขอไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อ คนที่ไม่มีอะไรเลยแต่ยังกล้าสู้กับโชคชะตาพ่อเคยสอนผมว่าอยากได้อะไรก็ต้องใช้ วิธีที่โลกยอมรับแต่ผมเพิ่งรู้ว่าบาง อย่างเราต้องยอมเสียเพื่อให้ตัวเราเป็น มนุษย์ขึ้นมาจริงๆเงียบนานพ่อไม่ได้พูด อะไรเลยแค่ลุกขึ้นเดินผ่านแชมป์ไปอย่าง เงียบๆก่อนจะพูดเสียงเทาเบาแกโตแล้วสินะ วันถัดมาหนังสือแจ้งเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ที่ ดินถูกสมาที่วัดบ่ายวันเสาร์ท่ามกลางแสง แดดจางๆและลมอ่อนๆลานฝึกวัดคึกคักอย่าง ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเสียงหัวเราะของเด็กๆ ปปนกับเสียงหมัดกระทบกระสอบมีคุณครูอาสา และอดีตนักมวยอาวุโสมาช่วยดูแลมีเวทีไม้ เก่าถูกตั้งขึ้นกลางลานพร้อมแผ่นผ้าใบ เขียนด้วยสีแดงลายมือไม่สวยนักว่า พี ที เปิดสำนักหมัดของคนธรรมดาไม่ใช่สำนักที่มีใบอนุญาตไม่ใช่สำนักที่สอนศิลปะการต่อสู้ให้แข่งเอาชนะแต่เป็นสำนักที่มีใจเล็กเดินขึ้นเวทีไม่มีพิธีรีตองเขายกมือไหว้ชาวบ้านแล้วกล่าวเพียงประโยคเดียวที่นี่ไม่สอนสอนให้ใครเก่งกว่าคนอื่นแต่สอนให้รู้ว่าคนธรรมดาก็สู้ได้เสียงปรบมือกึกก้องแชมป์ยืนอยู่ท้ายเวทีพร้อมรอยยิ้มจาง ฮ่าฮ่าและหมวกใบเก่าที่เด็กคนหนึ่งมอบให้เขา หลวงปู่กันแม้จะไม่ได้ปรากฏกายแต่ชาวบ้านบอกว่าทุกเช้าตรู่ยังเห็นชายชราห่มจีวรเดินจงกรมริมเขาแอบมองลานฝึกเงียบๆแล้วหายไปในป่าเล็กมองฟ้ารอยยิ้มบนใบหน้าไม่ใช่รอยยิ้มของผู้ชนะแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ลุกขึ้นมาได้จริงๆและเขาไม่ได้ลุกเพียงคนเดียวเด็กขี้เมาในวันนั้นกลายเป็น หมัดของคนธรรมดาในวันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้ไม่มีใครต้องกลัวเอาเองท้าของคนรวยอีกต่อ